หรือจะมีข่าวดีเบลล่า ราณี เปิดใจเรื่องรักหลังหลายๆคนแอบลุ้นว่าเมื่อไหร่จะเริ่มต้นใหม่ หลังจากประกาศตัวเป็นสาวโสดอยู่ในโหมดรักตัวเองมาสักระยะและเดินหน้าลุยงานอย่างเต็มที่เลยนะครับสำหรับนางเอกสาวสุดฮอตอย่างเบลล่า ราณีที่หลายคนก็แอบลุ้นว่าเมื่อไหร่จะเริ่มต้นรักครั้งใหม่สักทีงานนี้แฟนๆก็อาจจะมีลุ้นนะครับเมื่อสาวเบลล่าได้ออกมาเปิดใจว่าตอนนี้ได้ถ่ายละครจบแล้วว่างแล้วพร้อมเปิดใจให้กับรักครั้งใหม่ที่จะเข้ามาเพราะว่าก่อนหน้านี้ด้วยงานด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้ยังไม่ได้มีเวลาโฟกัสเรื่องความรักสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้พอปิดกล้องปุ๊บเหงาทันทีส่วนหนุ่มคนไหนที่จะเข้ามาพิชิตใจตัวเองได้ขอไม่พูดเพราะขอให้มีเข้ามาก่อนแถมยังบอกอีกว่าเข้าถึงง่ายน่ารักอารมณ์ดีส่วนละครพรหมลิขิตปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ถ่ายทำมามากกว่า1ปี8เดือนและจะมีคิว on air ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ยังไงก็อยากฝากแฟนๆให้รอติดตามความสนุกกันได้เลย